เดี๋ยวเราทำสียูริเทน สีด้านเป็นยูริเทนด้าน มันจะมี2ตัวที่ส่วนผสมก็คือ A กับ B ผสมกัน1ต่อ1 A กับ B นี่1ต่อ1แล้วก็ทินเนอร์ ก็ 10-25% ของตัวเนื้อที่ผสมตัวนี้นะครับ หรือเราจะดูทินเนอร์ตาม ถ้าเราชอบทาใสๆแล้วก็ผสมทินเนอร์มากหน่อย นะครับ ไม่ เดี๋ยวทาพวกระแนงพวกนี้กับพื้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องรองพื้นอะไรทั้งสิ้นทาได้เลยทำความสะอาดพื้นแล้วทาได้เลย ผสมทำการคนให้ทั่วเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็ ทา ไป พยายามทาให้เป็นแนวเดียวไปเลยทำทีละบล็อก เพราะเวลาหยุดแปรงจะได้ไม่เป็นรอย
เข้าใจนี่นึกว่าจะเอามาเก็บรวมกัน
การทาพื้นก็คือ ทาไป สัก 4-5 เที่ยว เพิ่มความ หนาของตัวยูริเทนอันนี้เป็น PU ครับระบบ PU ก็อยู่ภายนอก เดี๋ยวเวลาแห้งประมาณ1ชั่วโมงเราก็ หรือมันๆแล้วก็ทาขัดแล้วก็ทาทับ ทำอย่างนี้ครับจนประมาณ 4-5 รอบ แต่ถ้าเป็นพวกระแนงนี่เราแค่2รอบก็เพียงพอแล้ว แต่พื้นนี่เราจะรับแรงกระแทกรอยขีดข่วนได้มาก เพราะฉะนั้นต้องทาเพิ่มความหนาของเนื้อฟิล์ม ให้มากขึ้นนะครับ เราจะทำการทารอบสุดท้าย ก่อนทารอบสุดท้ายนี่เราก็จะขัดก่อน ที่เห็นคราบขาวๆพวกนี้ก็คือเกิดจากคราบที่เราขัดกระดาษทราย แต่ไม่ต้องมากลัวมันเดี๋ยวพอเราทาแล้วมันก็จะหายไป ครับ นี่ผ่านไป หลังจากที่ไปกินข้าวกลับมาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมง กลับมาก็สามารถเดินเหยียบได้เลย อันนี้ถือว่าแห้งไวมากนะครับ ไม่ต้องรอข้ามคืนเหมือนถ้าเป็น PU สมัยก่อนเนี่ยต้องรอทิ้งไว้เป็นคืนเลยถึงจะเดินเหยียบได้ อันนี้เดินสามารถเดินเหยียบได้สนิทแล้ว ครับ ก่อนการเทคนิคการจุ่มสีแปรงเนี่ยให้เราจุ่มไปให้เต็มเลย แล้วก่อนที่จะลงมือทาเนี่ย น้ำจะชุ่มเอาเราสะบัดไปสัก 2-3 ครั้งนะครับสะบัดลงไปตรงๆเอาน้ำมันออกไป ถึงจะไปเริ่มทา ถ้าทำอย่างเงี้ยก็คือเนื้อสี ที่มันติดขนแปรงมาเนี่ย เนื้อ ยูริเทนเนี่ยมันก็กำลังจะเหมาะสมคือไม่แห้งเกินและไม่ให้ชุ่มเกิน จริงรอบสุดท้ายนี้เดี๋ยว เราผสมทินเนอร์ ของรอบที่ 2 3 4 ที่ผ่านมาเนี่ย ความข้นของมันรอบแรกๆเราจะทำเป็นข้นไว้ก่อนเดี๋ยวรอบสุดท้ายเนี่ยเราจะเติมทินเนอร์ไปให้มันใสขึ้น เพราะว่าเป็นการทาเก็บงานแล้ว
อันนี้ก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นะครับ
เป็นยูริเทนด้านนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมี ไม้แกะสลักนูนต่ำเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิม
ตรงนี้ก็จะเป็นบานเก็บของ
ดูพื้นชัดๆอันนี้แห้งเรียบร้อยแล้วเหยียบสบาย ฝั่งนี้เป็นตู้รองเท้าตู้รองเท้าก็เป็นบานเก็บตลอดแนว ข้างบนก็จะเก็บพวกของ กระจุกกระจิก ก็เสร็จสมบูรณ์ ไม้ จริงเป็นไม้สักหมด